เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีศาสนาต่างจากคนในโรงเรียนที่เธอจะไปเรียน เธอสามารถปรับตัวทุกคนจะอยากเป็นเพื่อนกับเธอหรือเปล่า และในการใช้ชีวิตของเธอจะราบรื่นไหมนะ
จัสมิน
ค่ะแม่
ทำการบ้านอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ดีค่ะแม่
ย้อนกลับไปวันแรกของวันเปิดเทอม
จัสมิน
ค่ะแม่
ตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ
รีบๆแต่งตัวนะวันนี้หนูไปโรงเรียนวันแรกแล้ว
ค่ะ ป๊า หนูคิดถึงป๊าจังเลย วันนี้เปิดเทอมวันแรก ป๊าช่วยดูอาให้หนูด้วยนะ
หลังจากที่จัสมินแต่งตัวเสร็จ เขาได้หันไปมองดูที่ชุดละหมาด พร้อมบอกป๊าให้ขอดุอา หรือที่เรียกว่าการอวยพรนั่นเอง ณ โรงเรียน
จัสมินพร้อมไปโรงเรียนหรือยัง
พร้อมค่ะแม่
ไหนหนูแม่ขอดูว่าเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ตัวฉันนั้นนะสิ
หนูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จัสมินตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับ
ค่ะ
บ๊ายบาย เข้าใจ
สวัสดี ฉันชื่อพริกป่น เธอชื่ออะไรหรอ ทำไมแต่งตัวเหมือนนินจาเลยอะ
อ้าวแกคิดว่าเป็นนินจาเหรอฉันคิดว่าเป็นสัตว์ประหลาด
ว้ายสัตว์ประหลาด
นี่พวกแกทำไมชอบมาแกล้งจัสมินอยู่เรื่อยเลย จะไปไหนก็ไปไป
มีแม่พระมาช่วยตลอดมะนาวไปดีกว่าตกนรกขึ้นมาเฮ้ยกลัวนรกมันร้อน
เป็นไรนะ
ไว้ไว้ไว้
กินข้าวดีกว่า แกห่อข้าวมาใช่ไหม
ใช่
มะนาว กินข้าวกันดีกว่า วันนี้ที่โรงอาหารมีอะไร มีหมูทอดปะ อุ้ยแต่งตัวก็แปลกละ ยังจะกินอะไรยากอีกเนาะ แกว่าปะ
ไม่ต้องไปสนใจนะ
พูดลอย
นี่ แกห่ออะไรมากินน่ะ น่ากินจังเลย
เนี่ยกินเปล่าเราแบ่งให้เรากินคนเดียวไม่หมดหรอก
เฮ้ยจริงดิ น่ากินน่ะ ขอกินมั่งนะ โอ้โห อร่อยจังเลยอ่ะ ไว้วันหลังเราห่อมากินมั่งนะ
โอเค
เหตุการณ์ในชีวิตของจัสมินก็จะมีเรื่องราวการโดนแกล้งโดนล้อคล้ายกันในทุกๆวัน
นี่เป็นอะไรหรือเปล่า มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเล่าให้แม่ฟังได้นะ
อืมหนูไม่ได้เป็นไรค่ะแม่ หนูแค่คิดถึงป้าเฉย
คิดถึงป๊าเหรอ
ๆค่ะแม่
ป๊าไม่ได้หายไปไหนหรอกลูก ป๊าแค่รอเราอยู่ เอาเป็นว่าตอนนี้หนูรีบทำการบ้านก่อนดีกว่า จะได้รีบเข้าไปนอนนะ
ค่ะแม่
เช้าวันต่อมาที่หน้าโรงเรียน
ตั้งใจเรียนนะจัสมิน
ค่ะแม่ หนูไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้าครับน้าครับ น้าครับ
ฮะ
น้าใช่แม่ของจัสมินไหมครับ
ใช่จ้ะลูก
คือผมเป็นเพื่อนจัสมินนะครับคือผมมีเรื่องอยากบอกน้าครับ
ว่ามาเลย
คือว่าผมเห็นจัสมินโดนเพื่อนแกล้งแล้วก็โดนเพื่อนล้อที่โรงเรียนทุกวันเลยครับ
น้าขอบใจหนูมากนะที่อุตส่าห์มาบอกนะ
ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
หลังจากที่แม่ของจัสมินทราบเรื่องในตอนเช้า
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
จัสมิน ช่วงนี้ลูกเรียนเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ดีค่ะแม่
แล้วเพื่อนที่โรงเรียนหนู
วันนี้การบ้านหนูเยอะมากเลยค่ะ หนูขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะคะ
ก็ได้จ้ะ ถ้างั้นแม่ขอตัวไปนอนก่อนละกัน
ค่ะแม่
เหนื่อยจนร้องท้อเป็นคราบน้ำตา แต่เราคือผู้ศรัทธาอย่างไรก็ต้องทน อุปสรรคมาขวางปิดทางให้เราต้องเสียคน อดและทน ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเราล้ม เราก็ลุกเราก็สู้สุดแรงกำลัง แม้จุดหมายปลายทางจะยังไม่เห็น
เช้าวันต่อมา ณ โรงเรียน
ดึงมาเลยไปดึงมาเลยมะนาว
อุ๊ย อย่านะ อย่า
จะใส่ไว้ทำไมอีผ้าคลุมเนี่ยเป็นเห่าหรือเปล่า
หรือว่านางจะหัวโล้นอะพริกป่น
หัวโล้น <laughs> น่าอายจริงเลย
นี่พวกแกเป็นอะไรมากป้าทำไมชอบแกล้งจัสมินอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ฉันก็แค่มีความสงสัยนิดนึงอะนะว่าทำไมต้องใส่มันด้วยผ้าคลุมเนี่ยเป็นอะไรเป็นเห่าหรือเปล่า
เป็นเห่าเหรอ
น่าอายมากเลยอะงง
นี่พวกแกจะไปไหนก็ไปกันเลยไป
แม่พาตลอด
จริงแก
เป็นไงบ้างจัสมินไหนเราขอดูหน่อยนะ
รับไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง
นี่ไงเธอเป็นแผลงั้นเราเป่าให้ หายแล้วไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณมากนะมาลีแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลย
ไม่เป็นไรนะสู้ๆ
ณ มัสยิดแห่งหนึ่ง
นี่ ดูจากสีหน้าแกแล้ว คงมีเรื่องไม่สบายใจมาใช่ไหม
ใช่อิหม่าม ฉันรู้มาว่าลูกของฉันโดนแกล้งที่โรงเรียนเป็นประจำทุกวันเลย เพียงแค่ลูกของฉันใส่ฮิญาบ แต่ต้องมาโดนการกระทำแบบนี้ ยังไงฉันก็จะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
นี่รสริน แกอย่าลืมสิ แกก็เคยเรียนโรงเรียนพหุวัฒนธรรมมา ศาสนาเราไม่ได้สอนให้แตกแยกกัน แต่สอนให้ปองดองกัน แกก็เคยเรียนโรงเรียนแบบนี้มาไม่ใช่หรอ แกยังผ่านมันมาได้เลย
แต่อิหม่ามคือ
ไม่มีแต่
ลูกของ
ศาสนาเราสอนให้ปองดองกันไม่ใช่แตกแยกกัน
แล้วอิหม่ามจะให้ฉันทำยังไง
ฉันคิดว่านะ แกต้องกลับบ้าน แล้วก็ไปคุยกับลูกแกดู ว่าลูกแกอยากย้ายโรงเรียนไหม ฉันให้แนวทางแกได้เพียงเท่านี้จริงๆ
ก็ได้ ฉันจะลองกลับไปคิดดูแล้วกัน
นี่นุสริน แกกลับไปคิดดูดีๆนะ ฉันคิดว่าแกคิดเป็น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็เป็น คาบอาจารย์นะครับ ซึ่ง ก่อนจะเรียนนะครับ อาจารย์มี เรื่องที่จะมาบอกพวกเรานะครับ เราทุกคนคงทราบนะครับ เรื่องที่เพื่อนในห้องของเราย้ายออกไปแล้วนะครับ ครูคิดว่าไม่ว่าเพื่อนของเรานะครับ จะย้ายโรงเรียนไป ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ครูอยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้ลองคิดนะครับ ทบทวน ว่าเราทำอะไรไม่ดีกับเพื่อนไปบ้างนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ครูเคยมี เพื่อนที่เป็นชาวมุสลิมนะครับ ซึ่ง ช่วงแรกนะครับ เราอาจจะ ไม่เข้าใจในความเป็นตัวของเขานะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับปัญหาที่เราเจอในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าว่า ครูเองนะครับ ก็ได้ลองเปิดใจตัวเองนะครับ เกี่ยวกับการยอมรับเขามากขึ้น ก็ทำให้ ครูได้รู้นะครับ หลายๆอย่างเกี่ยวกับ เรื่องของเขา ศาสนาของเขานะครับ อันนี้ทำไม่ได้นะ อันนี้ทำได้นะ มันทำให้มันเปิดโลก ของครูเองนะครับ ซึ่งมันทำให้ครู ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับความแตกต่าง แต่ไม่จำเป็นที่เราต้องแตกแยกนะครับ ครูก็อยากจะฝากไว้พวกเรานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ครูก็อยากให้พวกเราลองไปคิดดูนะครับ ว่าเราควรทำยังไงนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ้านกันเถอะ
นี่จัสมินย้ายออกไปเหรอมะนาว
เพิ่งรู้เมื่อกี้อะแก
เฮ้ย ที่จัสมินย้ายออกเป็นเพราะเราหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกมั้ง ฉันว่าไม่ใช่หรอก ถามมาลีดีกว่า มาลี มาลี มาลี
ว่าไง
มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
อืมได้ก็ได้
จัสมินย้ายออกไปเหรอ
ใช่แกเพิ่งรู้เหรอ
แล้วจัสมินย้ายออกไปทำไมอะ
อืม เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เมื่อกี้ที่ฉันฟังอาจารย์พูดอะฉันก็รู้แล้วนะ ว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเราหรือเปล่า ที่ทำให้จัสมินต้องย้ายออกไป ถ้าแกเจอจัสมินอะฉันฝากบอกจัสมินด้วยนะ ว่าพวกเราสองคนอะขอโทษ ขอโทษจริงๆ
โอเคถ้าเราเจอจัสมินเราจะบอกให้นะงั้นเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
โอเคเราก็จะกลับบ้านเหมือนกันไปมะนาวเย็นนี้ไปกินอะไรดีอะ
กลับบ้านเถอะ
ไอศครีมไหมแก
เฮ้ยฉันว่าไอศครีมมันอ้วนเราไปกินชาบูกันดีกว่า ชาบูไม่อ้วนนะเราว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปกินบิงซู
สุดยอด
เฮ้ย เดี๋ยวนะ จัสมิน
ไหนจัสมินของพวกแกน่ะ
แกก็ดูสิว่านั่นจัสมินน่ะ
เฮ้ยจัสมินจริงๆด้วย คิดถึงอ่ะ
อุ้ย จัสมิน แกหายไปไหนมาหรอ พวกเราคิดถึงพวกแกมากเลยนะ คือเรา อยากจะขอโทษแกอะ ที่เราเคยแกล้ง เคยว่าแก เคยล้อแกต่างๆนานา
ใช่แก
ไม่เป็นไรนะพวกแก เราไม่เคยโกรธพวกแกเลย
แล้วนี่แกย้ายไปไหนมาล่ะ
เราย้ายไปเรียนใกล้บ้าน
ย้ายไปเรียนใกล้บ้านเหรอ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ เนี่ยฉันรู้แล้วนะ ตอนที่แกย้ายออกไปอ่ะ ฉันคิดถึงแกมากมาก แล้วฉันก็รู้แล้วว่า ถึงแม้เราจะคนละศาสนา เราจะต่างกันอย่างนั้น ต่างกันอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ใช้ชีวิตร่วมกันได้ ใช่ไหมมะนาว
ใช่
คิดถึงจังเลยยายนินจาเอ้ยกอดด้วย นินจาไปไหนมา
ใช่แล้วค่ะ หากคนเรามองข้ามเรื่องศาสนา ทุกคนคือเพื่อนกัน ศาสนาแต่ละศาสนามีคำสอนที่แตกต่างกันนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี แล้วคุณเคยคิดไหมคะ ว่าถ้าเราไม่มองข้ามเรื่องศาสนา มองเห็นคนต่างศาสนาแตกต่างจากศาสนาของตนเอง เราทุกคนจะมีความสุขไหมคะ